สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟในช่องฮักบ้านนาแชนแนลกั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะพามาทำไข่ข้นยำปลากระป๋องนะเจ้า ก็จะคล้ายๆ ปลากระป๋องผัดไข่นะเจ้า แล้วก็จะมีเครื่องโปะหน้านะเจ้า มาเจ้า เฮามาเริ่มทำกั๋นเลยเจ้า เริ่มแรกนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะตั้งกระทะใจ๊ไฟก๋างนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไป 1 จ๊อนโต๊ะนะเจ้า น้ำมันหมูก็จะมีกลิ่นหอมนะเจ้า ทำอาหารก็อร่อยเนาะ โลว์คาร์บกิ๋นได้ จากนั้นก็จะใจ๊ไข่อยู่สามฟองเนาะ ไข่เบอร์ 2 นะเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า แล้วก็จะใจ๊ตะหลิวนะเจ้า เกลี่ยไข่แดงหื้อแตกเนาะ แต่บ่ต้องเอาผสมกั๋นจ๋นเกินไปนะเจ้า หื้อมีสีสันสีขาวสีเหลืองพ่องนะเจ้า หื้อมันเป๋นแผ่นดีๆ เนาะ จากนั้นก็จะใส่ปลากระป๋องตั๋วนี้นะเจ้า ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ แล้วก็เอาใส่ถ้วยเหียก่อนเนาะ แล้วใจ๊จ๊อนยีๆๆ หื้อเป๋นจิ้นเล็กๆ นะเจ้า แต่บ่ต้องเอาแหลวล้ำนะเจ้า เฮาก็จะหื้อมีหันเนื้อของปลากระป๋องอยู่เนาะ ใส่ลงไปเลยเจ้า ต๋อนไข่ยังบ่สุกดีนะเจ้า ไข่แดงก็ยังเยิ้มๆ อยู่เนี่ย ใส่ไปเลยเจ้า แล้วก็ใจ๊ตะหลิวเกลี่ยๆ นะเจ้า เกลี่ยปลากระป๋อง เกลี่ยไข่นะเจ้า หื้อทั่วกั๋นดีเนาะ จากนั้นแม่กิ๊ฟก็จะใจ๊ฝาปิดนะเจ้า ปิดฝาประมาณ 40 วินาทีนะเจ้า เปื้อนๆ ก็กะเอาชอบความสุกประมาณไหนเนาะ พอไข่สุกได้ตี้แล้วนะเจ้า บ่เถิงนาทีเนาะ ก็จะออกมาหน้าต๋าแบบนี้ แล้วก็ใจ๊ตะหลิวแซะตรงขอบนะเจ้า เวลาตักใส่จานก็จะได้ตักง่าย แม่กิ๊ฟก็จะนำมากิ๋นกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เกิ่งถ้วยนะเจ้า แล้วก็มีผักจี บะแตงเนาะ ก่อยๆ ใส่นะเจ้า ไข่ก็จะเยิ้มๆ หน้อยนะเจ้า ปลากระป๋องก็ลิ่งลงดอยเหียละเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะอั้นใจ๊จ๊อนนะเจ้า เกลี่ยปลากระป๋องขึ้นมาก่อนเนาะ เอาขึ้นดอยก่อนนะเจ้า <laughs> นี่เจ้า ก็ตกแต่งหื้อสวยงามก่อนเนาะ หน้าต๋าเป๋นหลัก รสชาติเป๋นรองนะเจ้า <laughs> เฮาก็มาใส่เครื่องยำกั๋นเลยเจ้า เริ่มแรกก็หอมแดงซอยบางๆ นะเจ้า แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยบางๆ เหมือนกั๋นนะเจ้า ถ้าซอยหนาก็จะเหนียวนะเจ้า เฮาก็แกะเปลือกออกนักๆ หน้อยนะเจ้า ก็จะได้ตะไคร้อ่อนๆ เนาะ ต๋ามด้วยพริกขี้หนูเขียวแดงนะเจ้า แม่กิ๊ฟใส่ประมาณ 7-8 เม็ดเจ้า โรยลงไปเลย ความเผ็ดก็ต๋ามชอบเลยเจ้า แล้วก็ขออนุญาตเคาะใส่หื้อหมดเลยเจ้า ก็จะเติมน้ำป๋าไปประมาณครึ่งจ๊อนนะเจ้า โรยลงไปเลยเจ้า แล้วก็จะต๋ามด้วยความแซ่บจากน้ำบะนาวเนาะ บะนาวหนึ่งกีบ บีบน้ำหื้อมันทั่วเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็เป๋นอันเรียบร้อยนะเจ้า ไข่ข้นยำปลากระป๋องนะเจ้า เปลี่ยนเมนูจืดๆ หื้อเป๋นเมนูแซ่บๆ ได้นะเจ้า เมนูนี้ก็จะเน้นโปรตีนนะเจ้า มีทั้งไข่และก็ปลากระป๋องนะเจ้า เข้ากั๋นมากๆ นะเจ้า กิ๋นกับข้าวสวยร้อนๆ นะเจ้า เหมาะขนาดเจ้า ก็สำหรับวันนี้นะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนใครนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ขอบคุณทุกก๋ำลังใจ๋ ขอบคุณทุกก๋านติดตามรับชมมากๆ เจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย